เปิด 6 หนูน้อยลูกดาราเที่ยวต่างประเทศครั้งแรก ถือเป็นการท่องโลกกว้าง สัมผัสประสบการณ์ใหม่ของน้องๆ ที่ทำเอาคนเป็นพ่อเป็นแม่ลุ้นไม่น้อยครับว่าจะรับมือกับการเดินทางไกลอย่างไร แต่บอกเลยว่าเบบีทั้งหลายนั้นเก่งมากๆ ไม่มีงอแง แถมแฮปปี้สุดๆ จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ คนที่ 6 น้องมาริน ตะลุยแดนหิมะเที่ยวญี่ปุ่น ท่ามกลางอากาศสุดหนาว แต่อบอุ่นหัวใจมากๆครับ เป็นทริปครอบครัวและก็รวมตัวแก๊งเฟอร์บี้ของคุณแม่มิวนิษฐา พากันบินลัดฟ้าไปพักผ่อนอย่างพร้อมหน้า ถึงจะเป็นทริปต่างประเทศทริปแรก แต่ว่าหนูมารินนั้นก็รู้งานสุดๆครับ ขึ้นเครื่องบินได้แบบชิลๆ พร้อมกับเจ้ากระต่ายน้อย ตุ๊กตาคู่ใจ อารมณ์ดี ลันลาปาจิงโกะที่สุดในทริปเลยก็ว่าได้ครับ คนที่ 5 น้องแอบิเกล ชิมลางเที่ยวเมืองนอกครั้งแรก กับพี่สายฟ้าพี่พายุ และคุณพ่อคุณแม่ ถึงจะเป็น first trip ครับ แต่ว่าน้องเกลนั้นก็สู้ชีวิตสุดๆ นั่งดุกดิกอยู่ในกระเป๋าหน้าท้อง โดยมีคุณแม่ชมพู่กระเตงลูก ตะเวนแดนซากุระ ท้าลมหนาว จนแก้มยุยๆแดงเป็นลูกตำลึงครับ ดูจากแววตาแล้วรู้เลยว่า น้องเกลนั้นคงอยากลงไปวิ่งเล่นกับพี่ๆแทบแย่แล้วแหละครับ คนที่ 4 น้องไซลาส ประเดิมทริปต่างประเทศ ฉลองอายุครบ 5 เดือน เป็นการเดินทางบินไปไต้หวันบ้านเกิดของป๊าป๊าเซบาสเตียนลีครับทำเอาแม่เดลอริสราแอบหวั่นๆอยู่บ้าง เพราะว่าไปคราวนี้ยาวหลายเดือนเลยทีเดียว แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี อาตี๋ไซลัสนั้นให้ความร่วมมือสุดๆครับ สนุกสนานแจกยิ้มไม่หยุด หมดกังวลเรื่องของ jet lag ไปเลย พอถึงบ้านที่ไต้หวันก็รีบรายงานตัวกับ FC ทางโซเชียลทันที ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ หนูน้อยนักเดินทาง คนที่ 3 น้องกวิน คุณชายน้อยทายาทตระกูลณรงค์เดช เจิมทริปต่างประเทศด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวครับ ยกครอบครัวใหญ่ไปเที่ยวต่างประเทศที่เวียดนามเพื่อนบ้าน ก่อนที่จะจัดทริปบินไกลไปเยี่ยมญาติๆฝั่งคุณแม่ริต้าที่ประเทศเดนมาร์ก ได้มีโอกาสแวะไปกราบคุณตาเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจมากๆ คุ้มค่าแก่การเดินทาง และเจ้ากวินน้อยก็ฟินสุดๆอีกด้วยครับ คนที่ 2 น้องนาตาชา เป็นลูกสาวนักเดินทางอย่างพ่อฟุกเกริกพล และแม่ลีนาตาลีครับ ที่ชื่นชอบการท่องโลกเป็นชีวิตจิตใจ หนูนาตาชานั้นก็เลยชีพจรลงเท้า ตั้งแต่วัยแบบเบาะจัดทริปแรกแบบเต็ม steam ครับ บินยาวข้ามทวีปไปอเมริกาเลยทีเดียว ตื่นเต้นไม่งอแง ไปถึงก็ปรับตัวได้ดี ใช้ชีวิตประหนึ่งสาวน้อย USA ไปเลย ไปเที่ยวนานจนพี่อาชินั้นคิดถึง ต้องบินตามไปหาน้องสาวสุดเลิฟแหละครับ คนที่ 1 น้องทะเล ปักหมุดประเทศแรกไปเยือนนักเกาะอังกฤษครับ นั่งเครื่องบินสุด strong 12 ชั่วโมงเต็ม โดยคุณพ่อตูนกับแม่ก้อยก็เลือก flight กลางคืนให้กับลูกชาย ได้หลับยาวๆ ตื่นมาพร้อมกับความสดชื่น ได้สูดอากาศเย็นสบายของเมืองผู้ดี พร้อมรับบทเป็นแฟนหงส์ไปเชียร์ลิเวอร์พูลถึงขอบสนามทำเอาน้องทะเลนั้นตื่นตาตื่นใจสุดๆไปเลยครับ แถมได้ชมแลนด์มาร์คสำคัญๆของเมืองเป็น Family Trip ที่ดีต่อใจซะจริงๆ